สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตอบข้อหารือกลับไปที่รัฐบาลอย่างไรเรื่องที่รัฐบาลเขาจะกู้เงิน 5 แสนล้านมาแจกเงินดิจิทัล
ค่ะ ตอบมาแล้ว
ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ทางข่าวของแต่ละสำนักมันกระจุยกระจายพาดหัวข่าวตรงกันมั่งไม่ตรงกันมั่ง
ไม่ตรงกันมั่ง
สำนักหนึ่งก็บอกว่ากฤษฎีกาไฟเขียว
ส่วนอีก
แต่ต้องระวัง
แต่ต้องระวัง
อีกสำนักหนึ่งบอกว่าใครบอกไฟเขียวไม่มี
ส่วนบางสำนักบอกว่า ไม่มีไฟเขียวให้ไปดู
โอเคดังนั้น เราไปฟังคลิปคำให้สัมภาษณ์ของเลขาธิการกฤษฎีกาเมื่อวานคุณปกรณ์นิลประพันธ์ดีกว่า
ก่อนนิมประพันธ์ อ่ะ ไปฟังเลยค่ะ
ความเห็นมาแล้วนะครับส่งมาแล้วแต่ว่าเนื้อความเห็นเนี่ย อาจจะต้องเอาไปเข้าคณะกรรมการดิจิทัลชุดใหญ่ก่อนแล้วก็เป็นเรื่องลับก็อาจจะต้องไปให้ทางกระทรวงการคลัง เขาเป็นคนชี้แจงในรายละเอียดนะครับแต่ว่าไม่มีคำว่าไฟเขียว
ชัดไหม
รัฐบาลเขาเครียดจะตาย รัฐบาลเขาก่ายหน้าผากทุกวันไอ้เรื่องจะกู้เงิน
พอ
5 แสนล้านมาแจกเงินดิจิทัล
เจอแบบนี้เครียดกว่า
แต่เลขากฤษฎีกาให้สัมภาษณ์ไปหัวเราะไป และที่ มันจี๊ดขึ้นมาตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
แต่ในหนังสือตอบข้อหารือของกฤษฎีกา ไม่มีคำว่าไฟเขียว พอ จบจากคำว่าไม่มีไฟเขียวแล้วหัวเราะใหญ่เลย ใครเป็นรัฐบาลนี่นั่งไม่ติดนะ
เครียดอยู่แล้วอ่ะ
นั่งไม่ติดนะ
เครียดหนักขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
นั่งไม่ติดนะ
ใช่นั่งไม่ติดแน่นอนค่ะประเด็นร้อนฉ่าขนาดนี้ค่ะ
นั่งไม่ติดนะ โอเคไปกันอีกหนึ่งย่อหน้า
ค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
คือออกเป็นพระราชบัญญัติกับพระราชกำหนดเนี่ยอันไหนมันจะมีความเสี่ยงน้อยกว่ากันหรือว่าปลอดภัยมากกว่า
จะเรียกว่าปลอดภัยคงไม่ได้มันก็ปลอดภัยทั้งคู่ นะครับถ้าถูกเงื่อนไขมันก็ปลอดภัยหมดแค่นั้นเอง
ที่คุณจุลพันธ์บอกว่าเราไฟเขียวเนี่ยคือใช้คำนี้ไม่ได้ถูกไหม
ผมเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีช่วยไม่ได้ใช้คำว่าไฟเขียวนะเพราะว่าผมเองผมก็ไม่ใช่ตำรวจจราจร
แต่ก็คือไม่ได้ขัดที่จะไม่ให้เขากู้
ไม่ค่อย ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขก็ทำได้ครับไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงในเชิงประจักษ์ว่าเป็นไปตามกฎหมายหรือเปล่า
สรุปนะ รัฐบาลถามกฤษฎีกาว่า จะออกพรบกู้เงิน 5 แสนล้านแล้วเอามาแจกเงินดิจิทัลทำได้หรือไม่ตามกฎหมาย
ทำได้ไหม ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรบวินัยการเงินการคลัง
ใช่ค่ะ
ทำได้หรือไม่ ปรากฏว่า กฤษฎีกาไม่ได้ตอบทำได้หรือทำไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นที่มาของคำว่าไม่มีคำว่าไฟเขียว
ใช่แล้ว
ก็ถูกต้องไม่มีคำว่าไฟเขียวเพราะไม่ได้ตอบกลับไปว่าทำได้หรือทำไม่ได้
หรือทำไม่ได้ แต่มีคำอธิบาย
สิ่งที่ตอบกลับไปก็คือ ไอ้ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ในหนังสือกฤษฎีกาชี้ให้รัฐบาลดูพรบวินัยการเงินการคลังแล้วก็อ่านมาตรา 53 57
ค่ะ
53 57 แล้วก็สรุปย่อหน้าสุดท้ายว่า
ค่ะ
ถ้าปฏิบัติตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ใน2มาตรานั้น ในพรบฉบับนั้นมันก็ทำได้
นี่ไง
อ่ะฉลาดมาก
ตอบอย่างนี้ยังไงก็
ตอบแบบฉลาดมาก ตอบแบบรัฐบาลต้องก่ายหน้าผากต่อ
รออ่ะ คือตอบแบบนี้ยังไงก็รอแต่รัฐบาลเนี่ย จะไปใช้ไฟเขียวก็ไม่ได้นะเพราะไม่มีคำว่าไฟเขียว
โอเค โอเค